ไมถึงรักคุณทักษิณขนาดนี้นะคะมวลชนคนเสื้อแดงก็จะบอกว่าเพราะว่าประทับใจในผลงานของอดีตนายกทักษิณที่ได้ทำให้กับบ้านเมืองในหลายๆโครงการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะซึ่งเป็นหนี้ที่เกิดจากวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งสมัยรัฐบาลที่มีพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรีโดยคุณทักษิณประกาศต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีสี่หก เนี่ยแหละค่ะเรื่องทางด้านเศรษฐกิจก็เป็นมุมหนึ่งที่ทางมวลชนคนเสื้อแดงชื่นชมการบริหารงานของคุณทักษิณในฐานะนายกรัฐมนตรี
ครับผมซึ่งทางด้านของสาธารณสุขนะฮะทางพรรคเพื่อไทยก็เคลมผลงานนะฮะการแก้ไขไข้หวัดนกนะครับที่เคยแพร่ระบาดอย่างหนัก จนประชาชนเองเนี่ยไม่กล้ากินไก่ในสมัยนั้น คุณทักษิณแก้ปัญหานี้ได้นะครับถึงขั้นต้องกินไก่โชว์สื่อเลย คือกินไก่ออกสื่อคุณผู้ชมครับ อ่า แต่ผลงานทางด้านสาธารณสุขที่เข้าถึงชาวบ้านจริงๆและชาวบ้านจดจำได้ดีนะครับและหลายคนอาจจะไม่ทราบก็คือโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคนี่แหละฮะ เนี่ยนะคุณผู้ชมครับก็คือมาจากทางคุณทักษิณ
ค่ะ
นะครับอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงในยุคคุณทักษิณนะครับที่หลายคนนั้นยังคงจดจำกันได้ดีนะครับ ในเรื่องของการประกาศสงครามยาเสพติดนะฮะในยุคนั้นมีการกวาดล้างนะฮะปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังจนเป็นที่ประจักษ์ เนี่ยนะครับคือถ้าย้อนกลับไป ในสมัยนั้นหลายคนก็คงจะทราบนะครับว่า พ่อค้ายาเสพติดนี่ เขาขอโทษนะฮะผมเข้าใจไปเองหรือเปล่าไม่รู้เขาจับตายนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในสมัยนั้นนะเขาจับตายนะฮะ คือคือเจอนี่คือ มียาเสพติดคือค้ายาเสพติดนี่ จับตายอ่ะคุณผู้ชมคือไม่ใช่มาจับอย่างสมัยนี้แล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็ออกมาขายกันต่ออะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะในยุคคุณทักษิณในสมัยนั้นจับตายนะฮะ เนี่ยครับในขณะนั้นเนี่ยก็ทำให้เรียกว่าพ่อค้ายาเสพติดเนี่ยเข็ดขยาด ถึงเคยมีข่าวลือกันว่ามีการลงขันฆ่าคุณทักษิณเลย
อืม
เพราะเหมือนกับไปขวางทางเรื่องของการค้ายาเสพติดนั่นคือในสมัยนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ นี่กินไก่โชว์นะคะตอนมีปัญหาไข้หวัดนก
นี่ตอนกินไก่โชว์ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งเป็นโครงการที่ถูกริเริ่มมาหลายรัฐบาลนะครับถ้าย้อนไปจริงๆแล้วแนวคิดการก่อสร้างสนามบินนานาชาติแห่งที่สองเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แต่ตอนนั้นเนี่ยมีอุปสรรคมาตลอดนะครับจนกระทั่งมาถึงรัฐบาลของคุณทักษิณเนี่ยแหละฮะมีการหยิบยกแล้วเดินหน้ากันอีกครั้งหนึ่งก่อนเปิดใช้อย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่ตอนนั้นคุณทักษิณไม่ได้อยู่ดูความสำเร็จของตนเองนะครับเพราะตอนนั้นอยู่นอกประเทศหลังถูกรัฐประหาร
นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานอีกหลายโครงการนะคะที่คนเสื้อแดงชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นโครงการพักชำระหนี้เกษตรกรช่วยให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากโครงการกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งล้านบาทโครงการนี้ดังมากนะคะในสมัยของคุณทักษิณทำให้ชาวบ้านมีเงินก้อนใช้โดยที่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยยังมีโครงการบ้านเอื้ออาทรช่วยคนมีรายได้น้อยให้สามารถมีบ้านเป็นของตัวเอง ก็เป็นผลงานที่ถูกใจชาวรากหญ้าหลายโครงการ
เนี่ยนะครับก็ มีสิ่งที่ทางคนเสื้อแดงเนี่ยเขาชื่นชอบ
ค่ะ
นะฮะ อันนี้คือตอนที่สมัยคุณทักษิณเองเนี่ยเป็นนายกนะครับ
ค่ะ
คือก็หลากหลายนะ
อืม
หลากหลายนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นคนพูดถึงเยอะที่สุดคือเรื่องของยาเสพติด
ยาเสพติด
นะฮะในสมัยนั้น
นโยบายปราบยาเสพติดของท่าน
ใช่ เพราะว่าโอ้โหในสมัยนั้น ขออภัยผู้ชมเจ้าพ่อแทบไม่มีเหลือนะ
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมในสมัยนั้นแทบจะไม่มีเจ้าพ่อเลยอ่ะ
จำได้
ใครโอ้โหยิ่งใหญ่แบบโอ้ระดับไหน ก็อยู่ดีๆก็อยู่ดีๆก็มีอันตรธานหายไปอะไรแบบนั้นนะนะ
มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น
อืม อ่ะ